สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวลัคนาสถิตราศีตุลนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวมฤตยูยังเล็งลัคนาคนอยู่ ดาวมฤตยูเนี่ยค่ะ ตัวการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงและก็พลิกผัน แต่ด้วยอยู่หนึ่งราศีใช้เวลา เจ็ด ปี ดังนั้นคนลัคนาราศี ตุล ท่านยังไม่มี ความ มั่นคงเท่าใดนัก จนกว่าดาวมฤตยูจะออกในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดาวเสาร์ดาวบทเรียนชีวิตมนุษย์เข้าสู่เรือนภพที่สี่ ซึ่งเป็นแกนหลักสำคัญของชีวิต หนึ่งเรือนภพ ดาวเสาร์คุณสมบัติของท่านก็คือความโทษทุกข์ ดังนั้น การที่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่เรือนภพพันธุ ซึ่งเป็นแกนหลักของชีวิต การงานทรัพย์สิน ภาระบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องกระทำมันก็เลยยังไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ หรือบางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สิน บ้านจะต้องโดนยึด รถจะต้องโดนยึด หรือมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับทรัพย์สิน บางท่านก็เกี่ยวกับหน้าที่การงานค่ะ บางท่านก็ไปเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำแต่ว่าดาวเสาร์เป็นตัวขัดเข้ามาขัดทำให้เราทำอะไรก็ด้วยความไม่ราบรื่น ดาวเสาร์เข้าตำแหน่งเกษตรต้องรอหน่อยนะคะ ถ้าคุณอยากจะได้บ้านได้รถกำลังสร้างบ้านสร้างเรือนกำลังคิดจะซื้อรถนู่นนี่นู่นนี่นั่นสำหรับคนที่ดวงดีก็คงจะได้ระดับหนึ่ง แล้วการที่เดือนเมษายนดิฉันบอกว่าคนลัคนาราศีตุลมีปัญหาเพราะอะไร เพราะดาวศุกร์ตำแหน่งตรงนี้มันเสื่อม ไม่พอยังโดนดาวมฤตยูเล่นงานสองเด้ง แต่ช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวศุกร์เดินเข้าสู่เรือนภพมรณะก็ยังเป็นปัญหาอีกถึงแม้ว่าท่านจะตำแหน่งเกษตรก็ตาม เรือนภพมรณะก็คือเรือนแห่งความร้อนรน คุณหลังจากเมษาคุณก็ สุดหนัก พฤษภาอย่างน้อยก็เออ ตำแหน่งของท่านก็ยังดีขึ้นหน่อย ก็ ทำมาหากินได้ในระดับหนึ่งหรือ อยัง มี เงินบางสิ่งบางอย่าง ที่ยังเป็นตัวช่วยให้คุณได้ลืมตาอ้าปากได้ในระยะในระยะหนึ่ง แต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเดินเข้าสู่เรือนภพสุภะ ก็หมายความว่าคุณกำลังวิ่งหาความสำเร็จ คุณกำลังวิ่งหาสิ่งที่คุณปรารถนาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเดือนมิถุนายน แต่เดือนดาวดาวการเงินของคุณล่ะ ผลรายได้ของคุณล่ะ คือดาวอังคาร วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดาวอังคารเดินเข้าตำแหน่งเสื่อม เรือนภพกรรมะ ด้านดีก็คือภาระหน้าที่การกระทำไม่ว่ากรรมเก่ากรรมใหม่กรรมดีกรรมชั่วคือเรือนภพกรรมะหมดแต่ด้านร้ายของเรือนภพกรรมะก็คือโชคชะตาเคราะห์กรรมค่ะ คำว่าดาวการเงินดาวผลประโยชน์ของคุณเดินเข้าสู่เรือนภพตำแหน่งที่เสียแล้วก็มันจะต้องเหตุมีเหตุเป็นไปในเรื่องของรายได้การเงินผลประโยชน์ แล้วเรือนภพกระดุมพระมันหมายถึงสมาชิกในครอบครัวด้วย ก็ดูแลรักษา คนในครอบครัวถ้าเจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆก็ต้องรีบไปหาหมอหรือการจ่ายเงินออกจากตัวเป็นการสะเดาะเคราะห์วิธีหนึ่งนะคะ ถ้ามีเหตุเป็นไปหรือมีเหตุอะไรที่ต้องจ่ายจ่ายเงินน่ะดิฉันก็มักชอบใช้วิธีนี้คือเราเอาเงินออกรักษาสุขภาพรักษาตัวรักษาชีวิตของเราเดี๋ยวทรัพย์สินภายนอกถ้ามีโอกาสถ้าเรายังมีโอกาสยังมีชีวิตอยู่เราก็มีโอกาสหา สินทรัพย์ภายนอกได้เสมอๆการที่ดาวพฤหัสบดียกเข้าสู่เรือนภพที่ห้าซึ่งเป็นเรือนภพสำคัญในการ ให้ชีวิตกำลังจะจะก้าวเดินแล้วก็ให้ชีวิตเนี่ยเกิดการขยายขึ้นเรือนภพที่ห้าเนี่ยค่ะ ส่งเสริมให้คนละลัคนาราศีตุลอยู่ในช่องทางที่ จะขยับขยายบางสิ่งพอสมควรแต่จะขยับขยายไปตอนไหนมันก็ต้องรอดาวหลายดวงเข้ามาประกอบช่วงเมษาพฤษภาดาวคุณเสื่อมแล้วก็ดาวประจำตัวคุณยัง ยังผิดปกติอยู่พอวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่เป็นต้นไปดาวศุกร์ของคุณเข้าสู่ตำแหน่งดี แต่ถามหาว่าความสำเร็จความสมหวังของคุณยังเดินไปชนดาวราหู ยังเดินเข้าเรือนภพมรณะ ความหวังบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่ได้ดังหวังเท่าไหร่นักประกอบกับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดาวการเงิน รายได้ผลประกอบกิจการของคุณนะคะเข้าตำแหน่งเสื่อมอีกก็เรียกว่าน่าจะมีรายจ่ายเยอะ สำหรับท่านที่ มีเงินมีทอง งอกเงยในในบางส่วน ช่วงมิถุนายนถ้าคุณอยากจะ ผ่องถ่ายเงินออกเพื่อไปซื้อบางสิ่งบางอย่างหรือมีภาระบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเอาเงินออกไปขอให้ใช้ดำเนินการตรงนี้นะคะ ดีกว่าที่จะมีคนมาเอาของคุณไปหรืออาจจะทำหล่นหายหรืออาจจะมีเหตุฉุกเฉินให้ต้องจ่ายเงินไปเพราะ ดาวเสาร์จรณปัจจุบันอยู่ที่ราศีมังกรเข้ามาเล็งการเงินผลรายได้ของคุณดังนั้น มี บางสิ่งบางอย่างจ้อง จะเอาเงินของคุณอยู่จะเอาผลประโยชน์ของคุณอยู่ จะเอา สุขภาพของคนในครอบครัวคุณอยู่ดังนั้นแก้เคล็ดด้วยการจ่ายเงินออกถ้ามีธุระปะปังที่ต้องซื้อต้องซ่อมต้องอะไรก็แล้วแต่หรือจะดำเนินกิจการดาวพฤหัสบดีตัวขยายเข้าสู่โครงการอาชีพความคิดไอเดียของคุณมันเริ่มแตกถ้าคุณจะขยายกิจการจะลงทุนทำอะไรก็ให้รีบแล้วถ้าบอกว่าจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้ซื้อนะคะเป็นการแก้เคล็ดโดยตัวอย่างน้อยอะค่ะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็ออกจากตำแหน่งเสื่อมเรือนเสียละกำลังจะเข้าสู่ มิถุนาคุณกำลังเห็นละเห็นแนวทางละ กรกฎาคุณจะเข้าสู่ ตำแหน่งที่โดดเด่นนะคะ ศุกร์มิถุนากรกฎาสิงหาอย่างน้อยอะดาวประจำตัวของคุณดาวศุกร์ก็เดินหน้าเข้าไปภายในระยะ สองถึงสาม เดือนนี้ค่ะ ปรารถนาอะไรก็ขอให้รีบเร่ง พระฤหัสบดียังเป็นตัวช่วยอยู่นะคะ ยังเป็นตัวช่วยผลักดันให้ให้สิ่งที่คุณหวังคุณคิดสำเร็จอยู่พอประมาณ แล้วก็มิถุนากรกฎาสิงหาดาวประจำตัวเราก็ค่อนข้างโดดเด่น แล้วดาวพุธในอนาคตกรกฎาคมก็ หลุดจากการเดินงุนงุนงานในเรือนภพมรณะ แล้วก็กำลังจะเดินหน้า ก็หวังว่าคนลัคนาราศีตุลช่วงนี้เดือนมิถุนายนนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ใช้ได้พอสมควรค่ะ